อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เดลิมิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาทางออกของสถานการณ์ที่คริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสต้องการย้ายออกจากทีมในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ โดยมีเหตุผลสำคัญคือต้องการไปเล่นให้ทีมที่มีโอกาสลงในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่า รายงานข่าวระบุว่าแนวทางที่มีการหารือกันคือแมนยูจะพยายามเจรจาหว่านล้อมให้โรนัลโดยินยอมให้ขยายออปชั่น 1 ปีให้มีผล จากที่ปัจจุบันเขาเหลือสัญญาอีก 1 ปี เท่ากับว่าจะกลายเป็น 2 ปี ซึ่งในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้นั้นแมนยูจะแก้ปัญหาด้วยการส่งเขาให้ทีมที่เตะถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกยืมตัว 1 ฤดูกาลแล้วจึงกลับมาเล่นให้กับแมนยูในฤดูกาล 2023-2024 โดยหวังว่าถึงตอนนั้นทีมจะสามารถทำผลงานได้ดีจนสามารถจบอันดับท็อป 4 ของพรีเมียร์ลีกและคว้าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลดังกล่าว สำหรับทีมเป้าหมายที่คาดว่าจะคว้าตัวโรนัลโดไปร่วมทีมก็คือแอตเลติโกมาดริดทีมดังแห่งลาลิกาสเปนซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจแต่ยังติดปัญหาเรื่องงบประมาณหากจะซื้อขาดไม่ว่าจะเป็นด้วยค่าตัวหรือค่าเหนื่อยแต่หากเป็นสัญญายืมตัวอาจจะเพิ่มโอกาสในการเจรจาคว้าตัวมากยิ่งขึ้น ทางนี้โรนัลโดยังคงไม่ได้ไปร่วมแคมป์พรีซีซั่นกับแมนยูตั้งแต่มีข่าวว่าเขาอยากย้ายทีมโดยอ้างเหตุผลส่วนตัวขณะที่เอริกเทนฮากยืนยันหลายครั้งแล้วว่าไม่มีแผนที่จะขายโรนัลโดและอยากจะพูดคุยเรื่องแผนการทำทีมกับเจ้าตัวก่อน ผ่านไปแล้ว 20 วันนับตั้งแต่กำหนดการกลับมาซ้อมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคริสเตียโน โรนัลโด นับจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เห็นเงาของแข้งรายนี้ที่สโมสรเลย ล่าสุดซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังอังกฤษรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดสโมสรดังแห่งลาลิกาสเปนเตรียมเขี่ยอองตวนกรีซมันน์ดาวยิงตัวเก่งของทีมออกไปในซัมเมอร์นี้เพื่อเปิดทางให้ CR7 ย้ายเข้าสู่ทีม อย่างไรก็ตามดีลนี้อาจเป็นเรื่องยากพอสมควรเพราะทัพตาหมีเป็นหนึ่งในคู่อริของเรอัลมาดริดอดีตต้นสังกัดของนักเตะและต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด ส่วนทางด้านอองตวนกรีซมันน์ถูกบาร์เซโลนาส่งให้กับตราหมียืมตัว 2 ฤดูกาลพร้อมกันนี้ผลงานในซีซั่นที่ผ่านมาไม่น่าประทับใจทำไปแค่ 8 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์จาก 38 นัดในทุกรายการและมีความเป็นไปได้ที่จะส่งตัวแข้งรายนี้กลับไปเพื่อประหยัดค่าเหนื่อยและนำเงินส่วนนี้มาจ่ายให้กับโรนัลโดแทนนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นมีรายงานว่าหนึ่งในความเป็นไปได้ที่โรนัลโดจะกลับไปค้าแข้งที่สเปนอีกครั้งเนื่องจากภรรยาสุดสวยของเจ้าตัวเบื่อที่จะใช้ชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์และอยากกลับไปอยู่ในกรุงมาดริดประเทศสเปนมากกว่า เบน ฟอสเตอร์ อดีตผู้รักษาประตูปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันเล่นให้กับวัตฟอร์ดออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทางช่องทาง YouTube ของตัวเองโดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2022-2023 จะทำผลงานตกต่ำกว่าฤดูกาลที่ผ่านมา และจะจบอันดับต่ำกว่าแมนซิตี้และเชลซีอย่างแน่นอน ฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลต้องพบกับความยากลำบากแน่ๆเพราะพวกเขาปล่อยให้ซาดิโอมาเน่กองหน้าเซเนกัลหลุดมือไปและรูดิอาร์ตก็ไม่สามารถเข้ามาอุดรอยรั่วทั้งหมดได้ในเวลารวดเร็วอย่างแน่นอน ดังนั้นพื้นที่ในตำแหน่งปีกซ้ายของลิเวอร์พูลจะกลายเป็นจุดอ่อนของทีม และลิเวอร์พูลก็จะทำประตูได้น้อยลงกว่าตอนที่มีมาเน่ ดังนั้นผมจึงมองว่าหงแดงอาจไม่ใช่คู่แข่งของแมนซิตี้ในการไล่ล่าแชมป์ในฤดูกาลหน้า เพราะพวกเขาจะต้องทำเกมรุกให้ลงตัวเสียก่อน การเสียมาเน่และได้ดาร์วินนูเยสมาใหม่นั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นเพราะนักเตะที่มีอยู่ในทีมนั้นแตกต่างกัน และนอกจากลิเวอร์พูลจะชวดแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วผมยังมั่นใจว่าพวกเขาอาจจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 3 ตามหลังเชลซีทีมอันดับ 3 ในฤดูกาลที่แล้วอีกด้วยเพราะพวกเขาเสริมทัพได้น่ากลัวกว่าลิเวอร์พูลมาก